สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง POPofPatriot นะครับ ก็วันนี้นะฮะ หลังจากที่หลาย ๆ คนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันบอกว่าอยากจะให้ทำ reaction เพลงใหม่ของ ONEUS นะฮะ ที่เพิ่ง comeback ไปเมื่อวานนี้เนาะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะมาทำ reaction กัน ตอนแรกอะเรากะจะทำแต่เมื่อวานแหละ แต่ว่า เออพอดีว่างานยุ่งมากเวลาก็เลยไม่พอนะฮะ เราก็เลยตัดสินใจแบ่งมาดูเอาวันนี้แทนนะฮะ ถ้าเกิดใครรออยู่ก็ เนี่ยเราจะวันนี้เราจะมาดูกัน แต่ว่า ต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้เรายังจำชื่อ member ได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมานั่งเรียนรู้ชื่อ member แต่ละคนไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เห็นว่าเขาปล่อยคลิปที่เป็นแยก member มาทีละ member ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาศึกษาหน้าตาหรือว่าชื่อเสียงเรียงนามของ member แต่ละคนด้วยคลิปเหล่านี้กันก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดู MV เพลงใหม่กันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับ member คนแรกกันเลยนะฮะฮวันอุงฮะ อย่างฮวันอุงเนี้ยเป็นคนที่เราจำได้อยู่แล้วนะ ไปดูกันเลยดีกว่า อยากรู้ไหมไงว่าสไตล์เพลงจะเป็นแนวไหนอะ เฮ้ยมีความโจ๊กเกอร์มากเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยชอบที่เอากล้องมาเป็นโทรโข่ง attitude คนดีเนี่ยโคตรโจ๊กเกอร์อะ เฮ้ยเพลงมันต้องเดือดมากแน่ๆเลยอะทุกคน แค่คนแรกมาก็แบบโคตรเดือดแล้วอะแล้วสีสวยมาก teaser สีสวยสุดๆ มาเราไปดูคนที่สองกันเลยดีกว่าฮะชิอนนะ โห มีความ androgyny สูงมาก เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขอย้อนไปตรง เนี่ย หน้ากากนี้ โห อื้อหือ ดู attitude เมื่อกี้ เนี่ย attitude นี้ สุดยอด attitude ดีมากคนนี้ มาต่อไป member คนที่สามกันเลยดีกว่านะฮะ แปลไปดูกัน เฮ้ยชอบมีเสียงแบบตึกตึกตึก เฮ้ยตัดต่อดีมากโอ้ชุดโหชุด เอ้ย โห เฮ้ยเมื่อกี้คือเสียงใครอะชอบเสียงแบบเมื่อกี้มากเลยอะเสียงมีความแบบทุ้มต่ำมาไปดูคนที่สามกัน เอ้ยคนที่สี่สิ คนที่สี่อีโดนะฮะ ไป เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแบบเสียงสัตว์คำราม โอ้โห เดี๋ยวคือ ขอชื่นชมสไตลิสต์ได้ปะเขาสามารถ mix and match ความเป็น femininity กับความเป็น masculinity ก็คือแบบลักษณะความแบบผู้ชายกับความผู้หญิงอะไรเงี้ย มันอยู่ในลุคเดียวกันได้ ทั้งๆที่มัน contrast กันมากอะดูดิอย่างใส่ choker แต่ว่าใส่สูทแต่ว่ามี glitter ไม่ใช่ glitter หรือสติกเกอร์ที่เป็นแบบรูปดาวปะอยู่บนหน้าอะไรเงี้ย แต่มันเข้ากันได้อะเฮ้ยสไตลิสต์อยากจะปรบมือให้ โอ้โห attitude เดี๋ยวอีโด ชุดเมื่อกี้ นี่ ลุคนี้ เฮ้ย ตัดต่อดีมาก เหมือนหนังผีเลย <laughs> เหมือนหนัง thriller อ่ะ ค่อยๆซูม
난 부러워 죽겠지.
โห แค่ teaser สี่คลิปก็อยากดูแล้วอะโคตรเดือดอะมาต่อไป member คนที่ห้านะฮะ คนนี้คือ Raven Raven มาดูกันเลยดีกว่า ไป เฮ้ยทำไมเพลงเหมือนคนละแนวกับเมื่อกี้เลย โห คนนี้ visual มากอะเฮ้ย คนนี้หน้าดีมาก อืม
사랑은 반박불가.
Art Direction สวยมากอะฉากอะเฮ้ยเมื่อกี้ตอนจบเขาเปลี่ยนเปลี่ยนท่อนด้วยปะเฮ้ยตัดต่อดีแค่ teaser ก็ตัดต่อดีขนาดนี้ไม่อยากจะคิดว่า M V เต็มจะเป็นยังไง มาคนต่อไปกันเลยดีกว่า คนสุดท้ายแล้วปะเป็นคอนฮีนะฮะ เราจำคอนฮีได้ เพราะว่าเราจะจำคนที่เคยแข่ง Produce ได้ มาดูกันคอนฮีเป็นไง นี่ก็มีความ androgyny โห attitude เมื่อกี้ ดูสายตาดิโห art direction สวยมากเลยอ่ะ โห
반박불가.
เฮ้ยเขาถ่ายสวยมาก ตัดต่อก็ดี อ๋อชื่อเพลงนี่ที่เขาท่อนจบเมื่อกี้반박불가 มาทุกคนดู individual teaser กันไปครบทั้ง หก member แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาดู M V กันแล้วล่ะ มาเพลงนี้ชื่อว่า No Diggity นะฮะ ตอนแรกเราเข้าใจมาตลอดว่าเพลงชื่อ No Dignity แต่จริงๆมันคือ No Diggity ใช่ไหม ไปดูกันว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่า teaser เมื่อกี้คือเดือดมาก แค่ teaser ก็สุดยอดแล้วอะมาดูเพลงเต็มกันเลยดีกว่า ได้สามสองหนึ่งโห โจ๊กเกอร์สุด เนี่ยชอบลุคแต่ละคนมากเลยอ่ะ โห อือหือ โอ้โห เฮ้ยชอบ beat จังเลยอ่ะ โหเนี่ย ชีออนคือ โหชุด เฮ้ย ขอย้อนฟังเสียงอีกรอบ โห ซอโคป้าอันเนี้ย เฮ้ยเนื้อเสียงดีมากเลยอ่ะ ลองฟังปลายเสียง เนี่ย โหชุด อันนี้คือ โอ้นึกว่ามันจะ drop แรงกว่านี้ นะตาตาตา โว้ว เฮ้ยนี่คืออีโดป่ะ เฮ้ยชอบเนื้อเสียงการแรปแบบนี้มากเลยอ่ะ เนื้อเสียง ชอบคนที่เสียงแรปเป็นแบบนี้มาก โห เพลงแม่งเดือดจริง โอ้เสียงลบดีมาก เนี่ยเหนือเลยเมื่อกี้ แต่ละคน วิชวลแต่ละคนคือแบบ ภาพสวยมาก เขาทั้งร้องทั้งแรปเลยเหรอ เฮ้ยเขาเปลี่ยนนี่ เฮ้ยได้น้ำหมิกโคตรดีอ่ะ ชอบโคตรชอบเนื้อเสียงอะ เราว่าเราได้เมนละ โอ้โห
뺏기지 않아 우리 반박불가
โอ้ เฮ้ย อยู่ดีก็เปลี่ยนไปแบบนี้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตามไม่ทัน เวอร์ เฮ้ย ตั้งตัวไม่ทัน อยู่ดีก็เปลี่ยน beat โห เพลงมันมากอ่ะ อันนี้คือยังไงนะ เฮ้ย เราต้องบอกเลยว่ามันเหนือความคาดหมายที่เราคิดเอาไว้มากๆอะเป็นเพลงที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ไม่หยุดทุกฉากทุกท่อนจริงๆอะ dynamic โคตรดี เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันทำให้เราไม่ได้แบบอยู่ใน format เดิมๆของหลายๆเพลงอะมันไม่ได้มีแค่แบบ A pre hook แล้วก็ hook แล้วก็ไป B แล้วก็ไป pre hook hook แล้วก็ bridge แล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนแบบว่ารายละเอียดของแต่ละท่อนมันมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีการแบบว่า เปลี่ยน beat เปลี่ยนสไตล์แนวโห แล้วคือจากเพลงนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราปลื้มเสียงของอีโดมากๆ แล้วเขาทั้งร้องทั้งแรปเลยอะใช่ป่ะเมื่อกี้เนื้อเสียงดีมาก ชอบคนเนื้อเสียงแบบนี้มันมีความแบบ deep voice อะและเสียงอีกคนหนึ่งที่เราชอบมากๆก็คือเสียงของซอโฮนะฮะ ถ้าเกิดเป็นสายร้องเราชอบเสียงประมาณแบบซอโฮอะแล้วด้วยการใช้เทคนิคการแบบว่าทิ้งห่างเสียงอะไรเงี้ยมันมีความมันมีลูกเล่น มันมี dynamic ของเขาว่ามันโห เพลงนี้ต้องบอกเลยว่ามันทั้ง eye pleasing ทั้ง ear pleasing ทุกอย่างองค์ประกอบภาพดีมาก ด้วยสไตล์ของชุด ด้วยสไตล์ของฉากการตัดต่อแสงอะไรอย่างเงี้ย มันไปด้วยกัน มันทุกอย่างมันสีสดมากๆเลยนะ contrast มันเยอะมาก มันมีทั้งสีแดงสีเขียว glitter อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดเลย แต่มันไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันรกสายตา มันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นสไตล์ที่โคตรล้ำโคตรใหม่ แล้วมันเข้ากับสไตล์เพลง มันมีความแบบ in your face อะทุกคน เราไม่แน่ใจภาษาไทยคืออะไร มันแบบ in your face มัน มันแบบ อืม อธิบายไม่ถูกอะภาษาไทย ใครรู้ช่วยมาอธิบายเป็นภาษาไทยให้ดีว่า in your face จะ describe ออกมายังไงนะฮะ และ attitude ของแต่ละคนดีมาก โดยเฉพาะน้องชีอน ความเป็นแบบว่า androgyny โดดเด่นมากๆอะ attitude ทุกคนดีจริงๆ มีความโจ๊กเกอร์อะทุกคนมันอารมณ์ไปในแนวทางเดียวกัน แต่มันไม่มีใครทำเหมือนกันเลยนะ ทุกคนมีสไตล์ของตัวเอง แต่ว่ามีจุดร่วมเดียวกันอะทุกคนรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันปะเฮ้ย มันเหนือความคาดหมายชอบมาก คือ ONEUS ตอน Road to Kingdom มีเพลงของ ONEUS กับ Pentagon ที่เราชอบที่สุดในรอบสุดท้ายของ Road to Kingdom พอมาได้ฟังเพลงนี้ ไม่ผิดหวังกับตัวเพลงของวงนี้จริงๆอะเพลงเดือดมาก เพลงมันมาก ภาพสวยตัดต่อดี คิดยังไงกันบ้างกับเพลงนี้ แล้วก็มีอะไรอยากจะขายเกี่ยวกับ ONEUS อย่าลืมมาบอกกันมาคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะ ก็วันนี้ขอบคุณที่ดูมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย